สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว หน้าไม้ขนาดกลางรุ่นซอมบี้นะ หน้าไม้ขนาดกลางรุ่นซอมบี้อัปเกรดนะครับ ในตัวเซตรุ่นนี้มีของแถมเยอะมากมายเลยครับ แต่อธิบายสินค้าให้ดูก่อนเนาะ ตัว body เป็น เอ บี เอส นะครับ อย่างดีนะ ปีกเป็นปีกสปริงนะครับ เหล็กสปริงนะครับ นี่ปลายรุ่นใหม่นะครับ เป็นอลูมิเนียมแบบหนามาให้เลย ซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมแบบหนา ซ้ายและขวา ชุดล่างนะครับ ด้านล่างเป็นรางที่พาคินี่นะ สามารถติดตั้งอุปกรณ์ยิงปลาได้ครับ ชุดลอกยิงปลาสามารถซื้อมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าตัวกิ๊บมือนะครับ เป็นยางกันลื่นมานะครับ สีเขียวนี้เป็นยางกันลื่นเนาะ ชุดไกเป็นเหล็กนะครับ ชุดไกตัวนี้เป็นเหล็กนะ มีระบบ safe อยู่ด้านหลังด้วย นะครับ มีระบบ safe อยู่ด้านหลังด้วย อ่าเดี๋ยวเราอธิบายให้ดูว่าในเซ็ตเขาแถมอะไรบ้างนะครับ ในเซ็ตเขาแถมหนึ่งเลยกล้อง red dot อย่างดีนะครับหนึ่งตัว นะครับ อย่างที่สองเลย แถมลูกดอกธรรมดาสามนัด ลูกดอกยิงปลา สองนัด ลูกเหล็กนะครับรุ่นนี้สามารถยิงลูกเหล็กขนาดหกมิลลิเมตรได้นะครับ มีตัวโหลดอยู่ด้านหลังเนาะ ตัวนี้ลูกเหล็กให้หนึ่งกล่องนะครับ ปีกสำรอง ให้สี่ชุดนะครับ ปิดปีกให้สี่ชุดสี่ชุดเลยนะ ต่อไป ให้ สายสลิงเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับ กันขาดไว้เลย แถมไม่ให้เลยในเซ็ตนะครับ อ่า ให้ดูสินค้ากันอีกทีนึง ราคานะครับอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาท ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางเพิ่ม สองร้อย บาทนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ เดี๋ยวเราจะรีวิววัดความแรงด้วยลูกเหล็กให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวจะตั้งกล้องแล้วก็จะยิงด้วยลูกดอกให้ดูด้วยนะครับ อ่ะ แค่นี้ครับ ครับเดี๋ยวเราจะมา test ด้วยลูกเหล็กกันนะครับ ตัวนี้สามารถยิงลูกเหล็กได้ลูกดอกได้เนาะ ตรงนี้เป็นช่องลำเลียงลูกนะครับ ใส่ลูกเหล็กเข้าไปได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูก่อน แบบช้าๆนะครับ ใส่ลูกเหล็กได้ประมาณสิบกว่านัดครับเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ แล้วตอนลูกค้าจะใช้ลูกค้าต้องกดปุ่มนี้ก่อน งัดครับแกล็บ ผลักกลับง่ายๆ ตัวนี้เป็น safe นะครับ พอเรางัดปุ๊บมันจะ safe อัตโนมัติเลยนะ ต่อไปให้เราตั้งปืนขึ้นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมถ้าเอามือนี้มันจะไม่เห็นเนาะ อ่ะอย่างนี้อ่ะอย่างนี้ นี่นะครับ ถ้าเอามือกดมันไม่เห็นเนี่ยครับ ปุ่มนี้เห็นไหมครับ ชัดๆนะ กดลงมา ลูกเหล็กจะไหลลงมาแล้วเห็นไหมครับ หนึ่งลูก อ่ะ เดี๋ยวเรายิงให้ดูนะครับ ผ่านเครื่องวัด ว่าความแรง เมตรต่อวินาทีได้เท่าไหร่นะ อ่ะ ความแรงเมตรต่อวินาทีนะครับ กด safe ก่อน แป๊บนึงนะครับ ห้าสิบสี่ เมตร ห้าสิบสี่จุดเก้า เมตรต่อวินาทีนะครับสำหรับรุ่นนี้ ห้าสิบสี่จุดเก้า เมตรต่อวินาทีอ่ะเดี๋ยวผม วัดความแรงให้ดูแล้วนะครับใส่ลูกกระสุนให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะยิงลูกดอกในระยะของร้านให้ดูครับขอบคุณครับจะมา test หน้าไม้ซอมบี้ตัวนี้นะรุ่นใหม่รุ่นอัปเกรดนะครับด้วยการยิงลูกดอกนะ วิธีการใช้ก็กดปุ่มนี้ก่อนครับ หักลงมา ตัวนี้เราตั้งกล้องมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกดอกเข้าไปอย่างนี้ นะครับก่อนยิงแล้วก็กด safe ลงมาก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวเราทดลองยิงจะเป็นกระป๋องสีเหลืองฝาดำๆนะครับ ระยะยิงแปดเมตร ปักเลยนะครับ ปัก ให้ดู ปักเลยนะครับ โอเค ที่เหลือก็เหลือตั้งกล้องให้เนียนครับ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับสินค้า อ่าเรียบร้อยขอบคุณครับ